พริกแกงกระดูกหมู
มาจ้าทุกคน วันนี้เราพามากินอาหารใต้กันนะจ๊ะ พอดีดูช่อง YouTube ของคุณลุงโชเล่เนาะ โชเล่แกงใต้อะแหม ก็เลยอยาก โอ้ยตายแล้ว ที่เขาชอบพูดว่า อร่อยนะจ๊ะ ความหิวเป็นเหตุสังเกตได้ ก็เลยไปจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบจากร้านใต้ ร้านแกงใต้แถวบ้านมา ร้านนี้คืออร่อยมากแล้วก็เด็ดนะจ๊ะ คือแบบกินมาตั้งแต่แบบสมัยเรียนอะเนาะ ย้อนหลังไปก็ประมาณ 10 กว่าปีแล้วอะทุกคน เขาก็ยังขายอยู่แล้วก็ยังอร่อยเหมือนเดิมเลย วันนี้เราได้แกงไตปลามากินนะทุกคน แกงไตปลาใส่มะเขือเปราะ ใส่หน่อไม้ ใส่ถั่วฝักยาว น้ำซุปคือแบบอร่อยเจ้มจ้นมาก เติมน้ำอีกนิดนึงก็ได้นะ ถ้าใครไม่ชอบเค็มหรือว่าชอบเข้มเนาะ แล้วก็นี่เป็นเมนูเด็ดของทางร้านก็จะเป็นผัดพริกแกงกระดูกหมู แต่เป็นพริกแกงใต้นะทุกคน อร่อยมาก กินกับข้าวสวย แล้วก็ทีเด็ดอีกเมนูนี้ก็คือหมูหวาน ที่ร้านแกงใต้ทุกร้านจะต้องมีเลยนะจ๊ะ หมูหวานจ้ะ หมูหวาน สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะจ๊ะ วันนี้ขออนุญาตพากย์เป็นภาษากลางจ้ะ นี่เลย ได้กับข้าวมาแล้ว แล้วก็มีแถมอีกเมนูหนึ่งเป็นต้มจืดฟักใส่กระดูกหมู แม่เราทำให้นะจ๊ะ แล้วก็จะมีผักสดแล้วก็ไข่ต้มกินกับแกงไตปลานะทุกคน มาเลยจ้า
พี่น้อง มาเริ่มกันที่อันนี้ก่อนเลยนี่ กระดูกหมู ผัดพริกแกงกระดูกหมูเพิ่น ร้านนี้เด็ดนะคะ ร้านแกงใต้กินมาแต่น้อยเท่าใหญ่ สองร้านก็อยาก โชเล่อาหารใต้ไหม หมูหวาน หมูหวานก็อร่อย หรือจะเป็นขาวดำ ไรเบอรี่ มันคือกระดูกหมูนะ กระบอกผัก ไตปลามันพี่น้อง หน่อไม้ ปลาทู มะเขือ ลืมบอกว่ามีขนมจีนพร้อม กินกับแกงไตปลา สุด เนื้อแดงกระดูกหมูอะ อร่อยมาก อร่อย อร่อยปะ จะมีช่วงนี้ปะ
น้ำมีรสแซ่บ น้ำซุปแกง
ไม่ค่อยเผ็ด วันนี้กินได้ ทำอยู่นะจ้า